อุกแล้วอุกแล้ว โอ้อ้าว ทำไมเป็นชื่อเราอ่ะ เอ้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ งงไป เราไม่ได้ทำอะไร ทุบออกก่อนทุบออกก่อน ออกทุบออก
ใครทำอ่ะ
ไม่รู้
เมื่อกี้ใครทำ
มันตายเอง มันตายเองมันตายเอง
แน่ใจ
ตายเลยนะ
แน่ใจว่าตายเอง
ไม่ใจไม่ใจ ทุบออกทุบออกเลยไปไป
ใครทำไหมเนี่ยใครทำที่ขังมันอ่ะ
เราไม่เกี่ยว เอ้ยเราไม่รู้ เอ้ยมันมีอีกแล้ว
เหรอ
เอ้ยไหน เร็วเร็วเร็ว
นั่น
อุ๊ยตกหาย
ไปเลย
อย่าขวาง ตกหายเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ผิด
เมื่อกี้ใครเทน้ำอ่ะ
เอ้ยอันนั้นเราไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในอันนั้นไม่เกี่ยวเราจะทำบ่อศักดิ์สิทธิ์ มันตายเอง นี่อีตา AFK ด้วยเยอะ
เกิดบนบ้านมั้งเนี่ย
ยังไม่ได้รีสปาเลยไม่ใช่เลย ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย อยู่บนบ้านปะ
ไม่อยู่อะอยู่ไหนอะ ไม่รู้เลย
มันต้องกดไอ้นี่ก่อนนะยังไม่รู้เรื่องทำนะ ว่าตายอ่ะ แกงแค่นี้ใช้หิน39ก้อน
โหลดรอ แล้วที่โหลดมาเล่นแบบนี้กันนะ
เอ๊ะ
เอาไว้นะ
เมื่อกี้ใครตายอ่ะ
อันนี้เอาแค่ normal
นึกว่ากี้ใครไปทำมันอะ
ถ้าใครตายเรายังไม่ทำอะไรเลยนะ เรายังไม่อยู่เลยไปค่ะ เฮ้ยเอาโต๊ะคาไว้ข้างนอกสักอันหนึ่งเด้
นี่ไงอยู่นี่ไงโต๊ะครับ
โอ้เอาไว้ใกล้ๆหนึ่งเต
อืม
แบบกระจายกระจายแบบมีทุกหน้าห้องเลยอ่ะ
ก็วางเองดิ
นี่สั่งเราเหรอ ยังไม่ให้กินคุกกี้เลย
แม่นไรอาหารบ้านมีเยอะอยู่แล้ว โดในกล่องก็ได้
วีดหมดแล้วนะครับ บอกอะไรให้ เอาไปทำคุกกี้
โตหมดยังวะยังไม่โตยังไม่หมดเลยเหลืออีกนิดเดียวค่อยทุบ
นี่ก็บีนก่อนสิฮะ นี่ฮะรออะไรให้ฮะอยู่นิ่งๆสิคะ นี่อยู่นิ่งๆเอาไปสงสาร ให้กางเกง
เพื่ออะไร
สงสารเห็นว่านั่งขอทานอยู่ ตรงตีสะพานเป็นประจำ
ฮะ ฮะฮะฮะ
มันมาแล้ว
<laughs> มิกกี้เมาส์
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ คุณจมน้ำตายเอง
อย่าเกรียน อย่าเกรียนอย่าเกรียน
หาแมงวันเลยจมน้ำตายเอง
โอ้โห
บายมิกกี้เมาส์ชื่อก็คุณอยู่ทนโทษ
ชื่อ เอ้ยตีกูแม่ผิดคนละ ตีผิดคนนะ
อ้าวไม่ได้เรื่องเลย
<laughs>
เอ้าพอเลย no you stop
ขอ ตีก่อนจูเนียร์มึงตีผิดคน
stop no
ช่วยตีกูดิ
มึง
ตีให้มันเด้งดิ
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึง กำลังวิ่ง แป๊บนึง เฮ้ย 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 โอ้โห วิ่งรอกูหน่อย
พี่อันไปดักหน้าเลย
เฮ้ย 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 อ๋อเฮ้ย เยอะ เยอะ
No ไม่จ้าจ้า ตายตายครับตายเนี่ย
เย้ ได้ตังค์ 15 บาท
โอเค พี่อัน ให้ตีผมหนึ่งที
งำงำงำ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
วู้
เคเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
จะไปไหนอ่ะ
ไปพวกไปโอ้ยอะไรน้องหมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย